ครับก็กราบสวัสดีครับผมนะครับพบกับผมเช่นเคยครับผมโชค กองเกวียนนะครับ สถานีคนรักสีเขียวแห่งนี้ครับผม สิ่งที่จะต้องทำนะครับเมื่อกล้วยอายุ ครบ30วันนะครับผมนะครับก็กล้วยแปลงนี้นะครับผมก็ถ่ายทำหลายครั้งแล้วนะครับเพราะว่าเป็นกล้วยซึ่งเราปลูกเป็น พืชพี่เลี้ยงของไม้ป่านะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเราก็ต้องดูแลกันนิดนึงนะครับระหว่างทางที่ ต้นไม้ป่าของเราเนี่ยยังไม่โตนะครับซึ่ง ช่วงนี้มันก็พอมีที่ว่างนะครับด้านข้าง นะครับซึ่งพอบางครั้งบางคนนี่ก็อาจจะเป็นปลูกผักปลูกพืชกันไป นะครับแต่ผมเลือกที่จะปลูก กล้วยหอมทองประทุมนะครับ เพื่อเป็นพืชพี่เลี้ยงนะครับสำหรับไม้ป่าของเรานะครับอ่ะมาดูกันเลยนะครับวิธีการตัดนะครับผมจะตัดที่โคนเลยนะครับเพื่อที่จะทำให้เขาเนี่ย นะครับเจริญเติบโตได้ พร้อมเพรียงกันนะ อันดับแรกเลยนะครับทำให้เขาเนี่ย ช่วงระยะเวลาที่ตกเครือต่างๆเนี่ย นะครับเขาค่อนข้างที่จะมีอายุ พร้อมกันตกเครือพร้อมๆกันแล้วก็อีกสำคัญ หนึ่ง ก็คือ นะครับมันจะทำให้ ต้นของเขาเนี่ย อวบขึ้นนะครับอันนี้เป็นมีดแรกนะครับสำหรับการตัดนะครับซึ่ง ส่วนผมเองเนี่ยใช้ระยะ อยู่ที่30วันแรกนะครับหรือว่าครบ1เดือนนะครับบางท่านก็ ถ้าสมบูรณ์จริงๆก็ประมาณ15วัน20วันก็ตัดได้แล้ว นะครับอันนี้ของผมเนี่ยต้องบอกเลยว่าปลูก สู้แรงเลย <laughs> สู้แรง นะครับเพราะนั้นก็ค่อนข้างที่จะ งอกเจริญเติบโตช้านิดนึงนะครับ ก็ เดี๋ยวติดตามดูนะครับสำหรับมีดต่อไปนะครับที่ผมจะตัดนะครับทำให้ต้นเขาอวบเนี่ยสังเกตเห็นไหมครับต้นเขาจะเรียวยาว นะครับถ้าเราตัดแล้วนะเดี๋ยวมาดูคลิปต่อไปแล้วกันนะครับว่าเขาแทงตอขึ้นมาต้นเขาจะอวบขึ้นมามากกว่านี้ไม่ต้องเสียดายนะครับ บาง ท่านเนี่ยเสียดายนะครับ ยิ่งอย่างเงี้ยครับมีหน่อสอง ตัดออกเลยครับผมนะครับให้เหลือหน่อที่เราคิดว่าสมบูรณ์ที่สุดแล้วก็เหลือเขาไว้นะครับให้เขาเจริญเติบโตเพียงหน่อเดียว นะครับตัดเลยนะครับไม่ต้องเสียดายนะครับผม นะครับ แปลงนี้เนี่ย ปลูก นะครับเป็น กล้วยหอมทองประทุมนะครับ เป็นพืชพี่เลี้ยงไม้ป่านะครับ ไม้ป่านี่ก็ปลูกหลากหลายกันไปปนกันไปนะครับ ก็ สำหรับแปลงนี้ที่ปลูกหอมทองประทุมเนี่ยก็จะเป็นแปลงที่เอาไว้ขยายพันธุ์ปีต่อไปนะครับ เพราะว่า ปีหน้าเนี่ยผมก็จะขยับขยายด้านบนปลูกป่าเพิ่มขึ้นนะครับ และการปลูกป่าเพิ่มขึ้นนั้นก็ผมต้องการที่จะใช้หอมทองเป็นพืชพี่เลี้ยงนะครับ ด้านบนนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าผมไปซื้อหน่อพันธุ์ครั้งเดียวเลยนี่ก็ค่อนข้างที่จะลงทุนนะครับ อันนี้ผมลงทุนเพียงแค่100หน่อแรกนะครับ แล้วปีต่อไปก็เป็นการเก็บผลผลิตจาก หน่อที่เรามีนะครับ ง่ายๆครับสำหรับคลิปนี้ก็คงไม่ พูดยาวอะไรมากมายนะครับ เพราะว่า หลายๆท่านก็เป็นสายป่าค่อนข้างที่จะพอมีความรู้ความสามารถกันอยู่แล้วนะครับ ก็ขอให้มีความสุขทุกท่านนะครับสำหรับการปลูกป่านะครับ แล้วก็เลือกพืช พี่เลี้ยงนะครับ หรือว่า เราจะ ปลูก อะไรก็แล้วแต่นะครับ ระหว่างทางที่เรารอต้นไม้ ที่เรารัก ก่อนที่เราจะได้โอบกอดเขาเนี่ย นะครับ มันสวยงามแค่ไหนระหว่างทางนะครับ ลองดูนะครับ ติดตามดูนะครับ สวัสดีครับ